เราเรียกว่าเราไม่เปิดบ้านมาก็ไม่ต้องแข่งกับใครแล้วครับ ชนิดไม้ทุกอย่างที่คนอื่นเขามีเรามีได้ เพราะเราก็แค่จ่ายตังค์ซื้อไม้นอกมาทำในขณะที่ไม้ที่เราถือไว้เนี่ย แบรนด์คู่แข่งเราแทบไม่มีเลย ไม่ต้องพูดถึงดีไซน์ก็ได้ เอาแค่สปีชีส์ไม้ที่เราเราครอบครองอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เราทำการตลาดที่ง่ายกว่าคนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าปลูกต้นไม้ไม่ว่าไม้อะไรก็แล้วแต่จะเป็นไม้เศรษฐกิจไม้ที่ว่าอายุสิบปียี่สิบปีไว้ เราไม่ต้องนึกว่าอุ้ยปลูกไปแก่ปานนี้ปลูกไปเพื่ออะไรจะได้กินเหรออะไรเงี้ยไม่ต้องไปคิดหรอกลูกหลานเราก็มีใช่ไหมคะดีว่าเรายกที่ดินเอาที่ดินว่างเปล่าให้ลูก
เหมือนวันนี้เราบอกว่าคนมีอาชีพเดียวอ่ะมันไม่รอดแล้วอ่ะดังนั้นเราต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่ไว้ในมือทีเนี้ยถ้าไม้เศรษฐกิจเป็นเพียงหนึ่งผลิตภัณฑ์ของสวนป่าเราล่ะแล้ว product อื่นๆหรืออาชีพอื่นๆในชีวิตเราเราให้ทางเลือกตัวเองไหมเราว่าเกษตรกรอาจจะต้องกลับมาที่ตรงนี้ด้วยว่าเอ้ยเราต้องสร้างทางเลือกให้ตัวเราด้วยแล้วก็กรมป่าไม้ก็ยินดีที่จะมีส่วนร่วม ในทุกๆทางเลือก
คอลเลกชันปีที่แล้วที่เพิ่งเริ่มทำด้วยการเอาไม้ ไทย ห้า ชนิดมา อัดประสานเพื่อเอาคุณสมบัติด้านสี มาเป็นจุดเด่น เพราะว่า ในตลาดเนี่ยเราพบว่าทุกคนใช้ไม้ชนิดเดียวใช่ไหมแล้วก็ เราก็เลยอยากจะทำตัวที่มีเรื่องเล่าที่ที่น่าสนใจถ้าแรกเลยนะครับ ไม้ไทยมีคุณสมบัติเชิงกลที่ดีกว่า เยอะเช่นความแข็ง การทน ทนเขาเรียกอะไรทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ outdoor ได้ ปลวกทนปลวก density ค่อนข้างสูงถือว่าแข่งขันง่ายด้วย นะครับแล้วก็ อันนึงเข้าใจว่าเป็นเรื่องของสีสันของไม้ไทยที่ หลากหลายกว่า จดสถิติตัวเลขไว้ชัดเจนว่า เขาทำเงินกับไม้สักร้อยต้นต่อไร่เนี่ยได้ประมาณ หกเจ็ด หมื่นบาท ก็คือต้นละหกร้อยกว่าบาทเอง ในขณะที่แปลงเดียวกันในในสวนเดียวกันเนี่ยในในปัจจัยแวดล้อมเดียวกันน่ะ มันมีแปลงหนึ่งที่เขาทำแปดคูณแปดเนี่ย ได้ยี่สิบห้าต้นต่อไร่เนี่ยเขาเขาขายได้ต้นละหมื่นบาทเขาได้ สองแสนห้าหมื่น บาทนี่คือองค์ความรู้ที่เกิดจากภาคปฏิบัติที่นำไปใช้การหาความรู้ไม่ยาก การทำใจให้เชื่อเนี่ยยาก เพราะมันดูย้อนแย้งไง ปลูกมาก ได้น้อยแต่ปลูกน้อยกลับได้มาก
ถ้าเราไปเดินตามแบบว่าห้างสรรพสินค้าหรือ store ต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นไม้ไม่กี่ชนิดหรอกเราอาจจะมีเฟอร์นิเจอร์ไม้ยางพารา หรือว่ามะฮอกกานี หรือว่าไม้แค่บางชนิดอะไม้โอ๊กที่มาจากเมืองนอกอย่างเงี้ย แล้วเราก็มีภาพจำแบบนั้นว่า เอ้ย เรารู้จักไม้แค่นี้ สีสันมันประมาณนี้แหละ มันคงมีแค่ สองสาม สีให้เราเลือก เราไม่เคยเห็นคุณสมบัติของไม้ไทยเลย ดังนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราก็ไปเฟ้นหาว่า เอ๊ะ แล้วมันมีผู้ประกอบการรายไหนไหมนะ ที่เขาพยายามที่จะทำเรื่องนี้อยู่ บทบาทหน้าที่ของส่วนเราเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็น connector เนาะ เป็นตัวเชื่อมโยง ผู้ประกอบการกับทางเกษตรกรผู้ปลูก ณ ตอนนี้สถานการณ์ของรายย่อยเนี่ยค่อนข้างซบเซา เราจึงพยายามที่จะตีโจทย์ว่าแล้วทำอย่างไรให้ผู้ประกอบการรายย่อยหรือเกษตรกรรายย่อยเนี่ยเข้ามาอยู่ในเกมนี้ได้ แล้วก็สามารถอยู่ได้เลี้ยงตัวเองได้ค่ะ
พี่ที่แรกพี่เป็นข้าราชการตำรวจตชดใช่ไหมคะ พี่ก็รู้สึกเบื่อไม่อยากเป็นแล้วแบบอยากอิสระ พี่ก็เลยลาออกลาออกมาก็นี่แหละค่ะ ก็มาทำสวนคืออันดับแรกก็คือปลูกยางก่อนแล้วพี่ก็อยากปลูกพวกมะค่าโมงมะค่าแต้อะไรเงี้ยค่ะ และสิ่งที่พี่ชอบที่สุดก็คือพยอมพยุงก็เป็นอันดับหนึ่ง พี่อยากปลูกพวกไม้ชิงชันอะไรเงี้ยที่ว่ามันมีแบบว่าอายุเยอะๆพี่อยากปลูกไว้ให้ลูกพี่ เพราะว่าเนี่ยต้นเล็กเขาไม่ให้มันเกิด ถ้ามันเกิดสองต้นพี่ต้องตัดออกต้นหนึ่ง
ทำไม
เพราะว่าแบบถ้าเกิดสองต้นแล้วมันแย่งกัน มันไม่โต พี่ต้องการคือต้นเดียวเพราะพี่ปลูกระยะชิดอยู่แล้วไงคะ ก็เลยถ้าปกติ ยั่งยืนก็คือต้นไม้ที่พี่ปลูกไว้อะกว่าลูกพี่จะโตขึ้น หมายถึงว่าเขาทำงานราชการก็จริง แต่ว่าพอเขาเหมือนว่าเขา เกษียณแล้วรู้ว่าไม่เกษียณหรือเขาอยากจะลาออกแบบพี่ใช่ปะเขากลับมาเนี่ยคือเขามีพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว เราจะมีตั้งไม้ผล ไม้ที่กินได้ ไม้ที่เป็นไม้เศรษฐกิจ ไม้เริ่มตั้งแต่ว่าอาจจะเป็นไม้พวกที่ว่าอายุน้อยๆห้าปีสิบปีก็ตัดได้อะไรเงี้ย แล้วก็มีไม้ที่ว่าถ้าเขาจะไม่ตัดเลย จนตลอดอะไรของเขาเขาจะไว้ให้รุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานเขาก็สามารถเอาไว้ได้
สิ่งที่สะท้อนคือไม้มันเป็นวัสดุเดียวที่มันถ้ามันขึ้นแล้วมันไม่ลงเลย ใช่ไหมอย่างทองก็ขึ้นบ้างลงบ้างคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มที่เป็นเกษตรกรสวนป่าเรามักเราพยายามคุยเรื่องนี้กันมา สองสาม ปีว่าพยายามพยายามช่วยกันคิดหรือสรุปเป้าหมายของการปลูกต้นไม้ให้ได้สัก สามถึงสี่ แคตตากรีว่า คุณคุณปลูกเพื่ออะไรหน่วยงานสำนักเศรษฐกิจการป่าไม้ก็ ถามว่าเรารู้สึกยังไงยังรอดูท่าทีของหน่วยงานอยู่ว่าจะเข้ามาช่วยเกษตรกรหรือผู้ปลูก สวนป่าในมิติไหนได้บ้างนะครับ
ในฐานะสำนักเศรษฐกิจเนี่ยอีกด้านหนึ่งที่เรามองก็คือเราต้องหาทางเลือก อย่างวันนี้เราก็มีข้อมูลเชิงประจักษ์แล้วว่าถ้าอยากได้เงินจากไม้เศรษฐกิจต้องตั้งใจปลูก ประคบประหงมเลย ทีนี้เทวดาคนนั้นน่ะอาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะ เทวดาที่ประคบประหงมดูแลต้นไม้ต้นนี้ให้เขาเติบโตมาอย่างดี ด้วยการด้วยการมีความรู้ที่ถูกต้อง แล้วก็รักที่จะปลูกต้นไม้ ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องรอดด้วย ความอยู่รอดในที่นี้เราก็ต้องมีทางเลือก เราพยายามที่จะสร้างทางเลือกให้ทางเกษตรกรเช่นเดียวกัน อยากให้วางใจพวกเราแล้วก็ คุยกับพวกเราเนาะ